อ่าโทษทีนะพอดีว่ามาสายน่ะ
ครับไม่เป็นไรรอฟิวก่อนเพราะว่าฟิวยังไม่มาครับผม
เดี๋ยวเขาโทรหาเอง ฮัลโหล ฟิว
ฮัลโหลเอาไม่ใช่ โอ้อยู่นี่ โอ้ฮัลโหลช้อปปิ้ง โอ้พอดี กูกำลังขับรถไปว่ะ อีกนิดเดียวจะถึงแล้วนี่ อีกนิดเดียว เอองั้นเดี๋ยวเจอกันเจอกันโอเคโอเคเจอกันเจอกันโอ้ต้องรีบไปแล้ว
เฮ้ยฟิวมาช้าว่ะลีลา
ดีกว่าไม่มาเว้ย ไม่หรอกเว้ยเนาะ รถพี่มันแรงเนาะ เฮ้ย เอ้า อ่า เออ
ได้ยังนี่ ที่ทุกคน ผมเลื่อนดูในเฟซผมเห็นไอ้สอบชิงทุนต่างประเทศ ทุกคนสนใจไหมครับ มันรายละเอียดมันบอกว่าค่าใช้จ่ายฟรี ค่าเทอมฟรีครับ แล้วก็ค่าหอพักฟรี แล้วก็มีเงินพิเศษให้ สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนด้วยนะครับ
เฮ้ยฟิว เดือนตั้งสี่หมื่นห้านะเว้ยต่อเดือนอะ แต่ว่ามีสอบว่ะ
โอ้
เราจะเราจะติวทันกันไหม สอบไหมลองไหม
โอ้ สอบอะไรล่ะ ยังติดไออยู่เลยนี่ตัวหนึ่งนี่
เอาดีๆติดไอตัวเดียวหรือหลายตัวคิดดีๆ
โอ้ กี่ตัวเนาะห้าตัวหรือเปล่าวะ
โอ้เยอะเกิน
โอ้ ไม่รู้อ่ะ ต้องไปดูใหม่
เอาไป แต่ว่าก็น่าสนใจอยู่นะ น่าสนใจลองสอบอยู่เนาะอาเนาะ
เราสมัคร
ใช่ครับ
เฮ้ย
ยังไงล่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมดูรายละเอียดแป๊บหนึ่ง นี่ไงครับเขาบอกว่าสนใจติดต่ออาจารย์สิทธิพงศ์บุญถึง
หึ อาจารย์คนไหนฮึ
อาจารย์คนหัวหยองหยองไง
ใครวะ
ที่ชอบเดินไปเดินมาหน้าตึกสิบสี่น่ะ
หัวหยอง
ตัวดำๆเนี่ยน่ะ
อ๋อไม่เคยเรียนว่ะเคยเรียนแต่กับอาจารย์หัวล้านล้านน่ะ
คนละคน
อ้าวเหรอ
เออ
สงสัยผิดคน จำคนผิด
เฮ้ยสอบชิงทุนไปต่างประเทศนี่หว่า ค่าเทอมก็ฟรี ค่าหอพักก็ฟรี มีเงินพิเศษให้ตั้งสี่หมื่นห้านี่ ไปดีไหมวะ
อาจารย์สวัสดีครับ
เอออะไรครับ
อ๋อพอดีพวกผมจะมาส่งใบสมัครสอบชิงทุนนะครับที่ไปต่างประเทศนะครับ
อ๋อโอ้สภาพ ผมหน้านี่จะสอบได้ไหมเนี่ยผมก็ไม่ตัดหนวดก็ไม่โกนอีก
โอ้ โอ้อาจารย์ อาจารย์ก็รอดูคะแนนสอบออกมามันจะเป็นยังไงครับ
อ่า
แต่ผมก็ยังไม่แก้ไอเลยปัจจุบันนี้
อ่ะไม่แก้แล้วจะได้ไหมเนี่ย
อ๋อสบาย
อ่าอาจารย์จะรอดูแล้วกันนะ
รอดู อืมครับผม
อ่าขอให้โชคดีเอาไปแล้ว
ขอบคุณนะขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับเจอกันครับ
ครับเฮ้ยเด็กพวกนี้ สภาพ ผมก็ไม่ตัดหนวดก็ไม่โกน ยังจะมาสอบอีกแถมติดไออีกด้วย ไม่น่าได้ จะรอดูแล้วกัน
อืม
อยากกดเบอร์โทรบอกแม่ว่าเจอสะใภ้ แต่ว่าทำไมทำไมไม่มาให้ไวกว่านี้ ผิดที่ฉันได้เจอไม้งามยามที่ควานของฉันบินลงไม่อาจฟันไม้งามให้ลงมาเป็นของฉัน
ขออนุญาตค่ะอาจารย์
แค่ดวงใจที่ขึ้นสนิมคิดจะฟินคงได้แค่ฝัน
อาจารย์คะ อาจารย์คะ อาจารย์คะ
ครับ
วันนี้จะมาส่งใบสมัครสอบชิงทุนนะคะ
อ๋อ เตรียมตัวมาดีไหมล่ะเรา
ดีค่ะยังไม่ได้อ่านหนังสือเลยค่ะ
อืม โอเค ก็ขอให้โชคดีแล้วกัน
ค่ะ
ฉันเป็นเพียงแค่ชายข เหงา ได้เจอน้องสาวแล้วหัวใจสั่นห้ามมันไม่ไหว อยากกดเบอร์โทรบอกแม่ว่าเจอสะใภ้ แต่ว่าทำไมทำไมไม่มาให้ไวกว่านี้
ไปสอบไปไปเราจะขึ้นสอบเนี่ย เราจะสอบผ่านไหมวะ เออนั่นดีหนังสือก็ไม่ได้อ่าน เออชิ
เฮ้ย
อะไรวะเมื่อกี้คุณคุณนะ
เฮ้ย แม่ง เนทนี่หว่า นึกว่ามันจะไม่มาสอบเนี่ยตอนส่งใบสมัครแม่งไม่เห็นเลยว่ะ
นี่แต่ตอน ใช่สิตอนเราส่งใบสมัครทำไมไม่เห็นวะ
แบบ โอ้แบบนี้กูจะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ยโอ้คนเก่งมาเขา
ตาสวัสดีค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
เอาเนี่ย
ครับสวัสดีครับคุณนะครับพอดีมา
นักศึกษาครับวันนี้ก็ เป็นการสอบชิงทุนที่ต่างประเทศนะครับเรา ข้อสอบวันนี้ก็จะเป็นแบบข้อเขียนครับ กฎก็มีไม่เยอะครับก็มีปากกาดินสอที่ต้องเตรียมมา ใช้เวลาในการสอบก็ประมาณหกสิบนาทีครับ พอหกสิบนาทีเราก็ถือทำข้อสอบแล้วก็ออกไปได้แล้ว เริ่มทำข้อสอบได้เลยครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกสิบห้านาทีนะครับใครที่เสร็จแล้วก็ตรวจทานอีกรอบนะครับเผื่อเขียนอะไรผิดยังไงก็ จะได้แก้ในทีเดียวเลยครับ ก็ขอให้ทุกคนวางปากกาและดินสอได้นะครับถึงเวลาที่ต้องเก็บข้อสอบแล้วครับ
มา
ขออนุญาตค่ะ
ครับมีอะไรครับ
อาจารย์คะ พอดีหนูอยากได้ที่หนึ่งอะค่ะ หนูมีของเล็กๆน้อยๆจะมามอบให้อาจารย์ค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมจะช่วยคุณ
อ่านั่นไงพออยู่นั่น
เฮ้ยนั่นไงไปเราไปหากัน อ๋อสวัสดีครับ เอาครับครับผม
ครับ อ๋อสวัสดีครับ
นี่ครับ
มีอะไรหรือเปล่า
คุณมีอะไรสารภาพผมไหมครับ
สารภาพอะไรครับ
คุณทำการทุจริตข้อสอบของนักเรียนเหรอครับ
ไหนหลักฐานล่ะครับ
นี่ครับ นักเรียนคนหนึ่งส่งมาให้ผมดูครับ
ขอโอกาสได้ไหมครับ
ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่านักนักเรียนนักเรียนก็เสีย ครูก็เสีย โรงเรียนก็เสียครับ ผมขอพักการสอนของคุณ เป็นระยะเวลาสองปีนะครับ
ขอโอกาสอีกครั้งได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ ถ้าโอกาสอีกครั้งต้องขึ้นศาลนะครับ คุณจะเอาไหมครับ
มาแล้วครับพอครับ
ตามนี้นะครับ เข้าใจนะครับ